ถ้าเกิดเป็นติ่งตรงกลางเนี่ยเรามองว่ามันยังแอบเกะกะตามากกว่า มันไม่มีแบบบุ๋มๆลงไปนะ คือมันเป็นกระจกแผ่นเดียวกันเลย พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องอยากจะซื้อมือถือดีๆสักเครื่อง พี่น้องนึกถึงใครครับ พี่น้องครับ ถ้าเราอยากจะเลือก Huawei Nova สี่ สักครั้งหนึ่ง จะดีไหมครับ สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ StepGeek นั่นเอง เย้ รายการที่ทำให้คุณพบกับการรีวิวมือถือรูปแบบใหม่จริงเพราะว่าเรานั้นไม่มีพักแล้วก็ไม่มีพวก วันนี้เราอยู่กับ Huawei Nova สี่ คุณผู้ชม และเรากลับมาประจำการที่สตูดิโอที่เราเริ่มต้นรายการ StepGeek ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นั่นเอง คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ เอาล่ะคุณผู้ชมเรากลับมาสู่โหมดน่ารักกันดีกว่านะจ๊ะ นี่เราอยู่กับ Huawei Nova สี่ คุณผู้ชมมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นหนึ่งเลยที่ออกมาแล้ว หลายๆคนเนี่ยมีข้อสงสัยหลาย ๆ อย่าง วันนี้เราก็เลยจับมาพรีวิวก่อน pre แปลว่าก่อนก็คือยังไม่ได้มีการใช้งานแบบจริงจังอะไรนะ ก็มาพูดที่เราแบบเห็นแล้วก็รู้สึกก่อนเลยก็แล้วกันเนาะตัวเครื่องเนี่ยด้านในก็จะมีสาย ยู เอส บี Type C นะคุณผู้ชมที่ดูแอบแกะมาใช้แล้วเพราะจะดูว่ามันชาร์จได้เร็วประมาณไหน หัวชาร์จเนี่ยตัวนี้เป็นตัว test ดังนั้นขายจริงเนี่ยมันจะไม่ใช่ขาแบบนี้นะ มันจะเป็นขาแบบปกติที่ขายในประเทศไทยแหละ คงไม่มีใครเอาแบบนี้มาขายในประเทศไทยหรอก แล้วก็ความเร็วในการชาร์จตัวนี้เนี่ย สิบแปด วัตต์เลย มีหูฟังให้เราด้วย ตัวนี้มีเคสให้กับเราด้วยนะ แล้วก็มีคู่มือนะ แล้วก็ใบรับประกันตัวนี้ที่เราอ่านกันเป็นประจำนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็แกะกล่องไปเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมสำหรับ Huawei Nova สี่ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอนนี้หลายๆคนอยากดูที่สุดเลย มา มาดูกันดีกว่า นี่ นี่คือ Nova สี่ ที่ทุกคนนั้นอยากดูนั่นเองคุณผู้ชม ว่าแต่เอ๊ะ หน้าจอที่เขาบอกว่าเป็น Punch Display เนี่ย มันเป็นแบบนี้ มันจะดีขนาดไหนแล้วใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา รับรองว่าดีดนิ้วกันไม่ทันเมื่อกี้มันมากนะจ๊ะโอเคตอนนี้การดีดนิ้วก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของ StepGeek เวลานะคุณผู้ชมก็วันนั้นเจอหน้าแฟนรายการเขาคุยกันนี่ไงนี่ไงไอรายการที่มันดีดนิ้วอ่ะโอ้โหจำดีดนิ้วได้มากกว่าเราอีกนะแต่ก็ดีใจด้วยนะจ๊ะที่เอ้แต่ว่าก็ดีใจนะที่ทุกคนจำเราได้ก็เจอข้างนอกก็มาทักทายกันได้นั่นเองนะจ๊ะโอเคเรามาเริ่มตัวเครื่องกันเลยดีกว่าตัวนี้สเปคเนี่ยถามว่าในราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยเขาอัดมาเต็มขนาดไหนมาดูกันเริ่มจากตัวของชิปเซต ซี พี ยู ก่อนละกันนะคุณผู้ชมตัวนี้ใช้ Kirin เก้าเจ็ดศูนย์ ก็อาจจะยังไม่ถึงตัวท็อปที่เป็น เก้าแปดศูนย์ เพราะตอนนั้นเขาก็ยังขายในตัวระดับท็อปอย่าง Mate ยี่สิบ Series อยู่ ROM เนี่ยให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัวนี้เป็น ยู เอฟ เอส ด้วยอ่านเขียนเนี่ยเร็วแน่นอน แรม แปด กิกอืมแล้วก็มาพร้อมกับ อี เอ็ม ยู ไอ เวอร์ชันเก้านะคุณผู้ชม แล้วก็มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันเก้า เช่นกัน นี่คือ Android Pie นั่นเองนะ ก็ใครที่อยากได้ Android เวอร์ชันล่าสุดตอนนี้ก็หัวเว่ยก็พยายามทยอยอัปเดต ให้กับรุ่นต่างๆแล้วนั่นเองนะความน่าสนใจที่สุดของตัวนี้จริงๆเลยก็คือเจ้าตัวของจอ Punch Display ตัวนี้คุณผู้ชมแต่หลายคนจะคิดว่าพี่ครับตัว Punch Display ตัวนี้มันดึงสายตาเรามากน้อยเพียงใดอยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณถือเป็นแนวตั้งแบบนี้ก็รู้สึกว่าแอบเกะกะตาเหมือนกันนะอันนี้เราขอพูดตรงๆเพราะว่ามันเห็นค่อนข้างชัดเพราะว่าระยะของมันเนี่ยคือมันเป็นแนวตั้งเวลาเรามองแนวตั้งเนี่ยตาของเราจะมองได้เก็บทั้งแผงดังนั้นเวลาเรามองแนวตั้งเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามันแอบเกะกะเหมือนกันแต่คำถามคือถ้าเทียบกับตอนที่เป็นติ่งตรงกลางเนี่ยอันไหนมันดูน่าหงุดหงิดกว่ากันเรากลับมองว่าคุณเห็นไหมว่าพอเป็นจอ Punch Display ปุ๊บเนี่ยหรือว่าจอเป็นรูตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นรูหรอกกล้องมันอยู่ใต้กระจกนี่คุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันไม่มีแบบบุ๋มๆลงไปนะคือมันเป็นกระจกแผ่นเดียวกันเลยดังนั้นเวลาเราจับเนี่ยก็คือแน่นอนมันไม่ได้แบบเป็นรูลงไปดังนั้นไม่ต้องห่วงตรงนี้นะถ้าเกิดเป็นติ่งตรงกลางเนี่ยเรามองว่ามันยังแอบเกะกะตามากกว่าแต่พอเราใช้ในลักษณะของแนวนอนนะมาดูแนวนอนกันอ่ะนดูเปิดเพลงเอาไว้อย่างเปิดเพลงดูมิวสิกวิดีโออย่างนี้ขยายเต็มจอปืดจะเห็นว่าตัวจอที่อยู่ทางซ้ายมือเนี่ยนะมันก็จะมีตัวของรูตรงนี้อยู่ถามว่าเกะกะตาไหมอ่ะให้คุณผู้ชมดูและให้เวลาดูสามวิแล้วบอกเราว่าคุณรู้สึกว่ามันเกะกะไหมอ่ะหนึ่ง สอง สามอ่ะมาดูว่าความเห็นเราตรงกันไหมถ้าเกิดเป็นแนวนอนเนี่ยเรากลับมองว่ามันไม่ค่อยมีความเกะกะเท่าไหร่พอเป็นแนวนอนเหมือนเหมือนมันหลบมุมอ่ะถ้าเป็นติ่งปกติเวลามันอยู่ตรงนี้เนี่ยเรากลับรู้สึกว่ามันบังมากกว่าเห็นชัดกว่าเด่นกว่าแต่พอมาอยู่มุมอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพอใช้เป็นแนวนอนเนี่ยกลับรู้สึกว่ามันไม่ค่อยขัดตาเท่าไหร่แต่ถามว่าถ้าเกิดคุณสังเกตอ่ะมันเห็นแน่แต่ถ้าเกิดคุณมองไปเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยมองอยู่เนี่ยก็รู้สึกว่าสวยมากเลยเจนนี่ของเราว้ายไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่ามันไม่ค่อยขัดตาเท่าไหร่นะไม่ค่อยขัดตาเท่าไหร่อันนี้ก็อยู่ที่คนมองนะแล้วพอมันเป็น punch เนี่ยคุณเห็นไหมว่าขอบจอเนี่ยมันแคบลงอย่างเห็นได้ชัดตรงนี้มี earpiece ซ่อนอยู่นิดเดียวเห็นไหมมันเล็กลงอย่างเห็นได้ชัดเลยเราว่ามันสวยขึ้นมันดูมีพื้นที่เต็มมากขึ้นนี่คือเรื่องของจอนะความละเอียดจอตัวนี้เป็น Full เอช ดี และเป็นจอ ไอ พี เอส นะเป็นจอ ไอ พี เอส ขนาด หกจุดสี่ นิ้วนั่นเองโอเคมาดูรอบๆตัวเครื่องกันหน่อยด้านบนนะคุณผู้ชมมีรูเสียบหูฟัง สามจุดห้า และตรงนี้เนี่ยหลายๆคนคิดว่ามันเป็นตัวของ ไอ อาร์ Blaster หรือว่าตัว Infrared คำตอบคือไม่ใช่นะเป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการใช้งานทั่วไปแล้วก็มีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนนะด้านล่างมี ยู เอส บี Type C มีไมโครโฟนหนึ่งอันแล้วก็มีลำโพงอยู่ตรงนี้นั่นเองนะข้างหลังนี่ก็เป็นเทรนการไล่สีคุณผู้ชมซึ่งเทรนการไล่สีเนี่ยก็เป็นหัวเว่ยนั่นแหละที่ทำเป็นเจ้าแรกสวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆตอนนี้ใครทำสีอะไรแบบนี้เนี่ยนึกถึงหัวเว่ยก่อนฮะจากที่เคยแบบว่าเป็นผู้แบบว่าแทรกแซงในตลาดตอนนี้เป็นผู้นำเทรนในตลาดไปเรียบร้อยแล้วหัวเว่ยปีที่แล้วมาแรงมากๆโดยยอดขายที่สูงขึ้นทั้งปีรวมกันกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันเกือบครึ่งนึงนะถือว่าเจ๋งมากๆตัวกล้องเนี่ยท่านหลังมีทั้งหมดสามตัวนะคุณผู้ชมมียี่สิบล้านพิกเซลสองล้านพิกเซลแล้วก็สิบหกล้านพิกเซลเจ้าสามตัวนี้เนี่ยทำงานก็จะมีเลนส์แบบปกตินะแล้วก็มีเลนส์ที่ทำ bokeh หนึ่งอันแล้วก็อีกเลนส์นึงเนี่ยเป็นเลนส์ ultra wide ก็คือเลนส์แบบมุมกว้างมากๆมีสแกนลายนิ้วมืออยู่ตรงนี้ ด้านหลังวัสดุจับออกมาเนี่ยดูแพงมาก แต่เราไม่รู้มันคืออะไร เราไม่กล้าพูดจริงๆมันคืออะไร แต่เคาะแล้วมันดังปุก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 เนี่ยไม่รู้จริงคืออะไร แต่ขอบเนี่ยเป็นโลหะแน่นอนนะ ขอบก็ทำออกมาได้ดูแข็งแรงดีมากๆนะ ในหน้าของถาดใส่ซิมตัวนี้นะคุณผู้ชมรุ่นนี้เพิ่ม Memory Card ไม่ได้นะ แต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกก็น่าจะเพียงพออยู่แล้ว ถ้าใครที่อยากเพิ่ม Memory Card เนี่ยจากการต่อ Wi-Fi ทุกคนจะเห็นเลยว่ารุ่นนี้รองรับ Wi-Fi ห้าจี ด้วย ใครที่อยากจะใช้ Wi-Fi แรงๆแบบ ห้าจี แล้วก็ Huawei Nova สี่ ตัวนี้รองรับให้เราด้วย แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมก็เกือบ สี่พัน เลยนะ แบตให้มาเยอะ จอใหญ่ กล้อง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากล้องสวยขนาดไหน มา มาเริ่มที่กล้องกันเลย กล้องตัวนี้นะคุณผู้ชม นี่คือเลนส์ปกติของเราเนี่ย ก็จะมี เอ ไอ ในการช่วยประมวลผลต่างๆ ด้วยว่า เออ ตอนนี้เรากำลังถ่ายอะไรอยู่ ซูมออกมาปุ๊บ เป็นเลนส์ ultra wide นี่คือเลนส์มุมกว้างแล้ว อืม อันนี้คือเลนส์หนึ่งคูณหนึ่งตึ๊ดตึ๊ดก็เปลี่ยนจากตรงนี้ได้ หรือคุณอยากจะซูมก็ได้ ซูมได้แบบ สิบ เท่า สิบ เท่านี่ก็ยังชัดอยู่นะ แต่เดี๋ยวเราไปทดสอบตอนรีวิวอีกทีนึงก็แล้วกันเนาะว่ามันจะชัดขนาดไหนเนี่ยเห็นไหม เอ ไอ จะประมวลเลยว่า เอ้ย คุณถ่ายเท็กซ์อยู่นะ ก็จะช่วยทำให้มันมีความคมชัดมากขึ้นนั่นเอง แต่พอทำคูณสิบปุ๊บเนี่ยเหมือนจะสั่นกว่าปกติพอสมควรเหมือนกันนะ หรือมันใกล้ก็ไม่รู้ เราอาจจะคิดเองก็ได้นะ นี่นี่นี่เป็นไง ถ่ายเร็วมาก ฟังก์ชันกล้องเนี่ย ถ้าเราลองเล่นดูนะ อันนี้เป็นแค่พรีวิวนะคุณผู้ชมไม่ได้รีวิวนะ มันก็มีโหมดมาให้เราครบครันไม่ว่าจะเป็น slow motion เอช ดี อาร์ ทรี ดี panorama ต่างๆ เนี่ยผมก็ให้มาครบเลย โหมด portrait ก็มีโหมด night mode ก็คือโหมดที่ถ่ายรูปตอนกลางคืน โดยที่เราไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องเนี่ย ตัวนี้ก็มีมาให้เหมือนกับเจ้า พี ยี่สิบ Series เหมือนกันเนาะ อันนี้คือกล้องหน้าคุณผู้ชมของ Huawei Nova สี่ นะ ตัวนี้ก็จะมีโหมด portrait แล้วก็สามารถเพิ่มแสงต่างๆ ได้ จะเป็น soft lighting เอ่อ butterfly หรืออะไรต่างๆ เนี่ยก็สามารถใช้กล้องตัวนี้เนี่ยทำได้หมดเลย ตัวที่เป็นลูกเล่นคุณผู้ชมก็คือตัวของ ทรี ดี Qmoji ตัวนี้เนี่ยหลายคนก็คงจะรู้อยู่แล้วเนาะ คราวนี้ก็มีตัวอื่นให้เล่นเล่นอีกเนาะที่มันใหม่ๆหน่อยก็จะมีตัวนี่ตัวเพนกวินตัวอะไรอย่างนี้ คราวนี้มี gesture effect มาดู gesture effect บ้างคุณผู้ชม gesture effect คืออะไร เห็นไหมมีหัวใจแล้วตะแดนอ้าวหายตะแดนตะแดนนะน่ารักไหมนี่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 มีสายฟ้าเห็นไหมอ่ามีตัวให้เล่น อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเล่นอะไร มีแบมือ มีชี้ อ๋อ ถ้าชี้จะเป็นฟ้าร้องสั่งได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวเอฟเฟกที่มีมาให้เราเล่นกันเพิ่มมากขึ้นเนาะ ในตัวของเอฟเฟกอื่นๆบ้างนะ ตัวนี้ก็จะมีความน่ารักสดใสนะ แบบว่าฟรุ้งฟริ้งนิดนึง หรือจะเปลี่ยนหน้าเราเป็นแมวน้อยก็ทำได้เหมือนกันนะ หน้านี่เนียนกริบเลยนะ ดีเลยอะนะ จะเปลี่ยนเป็นแมวเป็นหมีได้หมด ตัวนี้กล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบห้า ล้านพิกเซล มันชัดมากๆ ส่วนที่เราอยากจะเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคุณผู้ชมในรีวิวนี้ก็คือตัวของวิดีโอเนี่ย เมื่อเราเนี่ยกดเข้าไปปุ๊บ กดตั้งค่าปุ๊บเนี่ย เรากลับไม่เห็นการอัดวิดีโอแบบ หกสิบ เฟรม ซึ่งเราแอบเสียดายมากว่า จริงๆแล้วเนี่ย แม้กระทั่งรุ่นที่ใช้คิริน เจ็ดหนึ่งศูนย์ เนี่ยยังสามารถที่จะอัดแบบ หกสิบ เฟรมได้ แต่ทำไมตัวนี้ถึงไม่มี หกสิบ เฟรม อันนี้น่าคิดเหมือนกันเนาะว่าทำไม งงเหมือนกันสำหรับตัวจอ Punch Display ของเรานะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยรู้สึกไม่ชอบ คุณสามารถปิดได้ด้วยการเข้าตรงนี้ก็จะกลายเป็นแถบสีดำๆแบบนี้ แต่เราว่ามันกลายเป็นว่ามันไม่สมมาตรอะเหมือนข้างบนมันมันใหญ่อะใหญ่แล้วมันก็มีข้างล่างเงี้ย เราไม่ค่อยชอบอะเรารู้สึกว่าถ้าจะทำอย่างนี้นะ มีเหมือนเดิมดีกว่า เราก็แอบไปถ่ายรูปมาเล็กน้อยคุณผู้ชมก็เดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างนิดนึงก็แล้วกันเนาะสำหรับตัวกล้องหน้ารุ่นนี้เนี่ยอันนี้คือไม่ได้เปิดโหมด เอช ดี อาร์ นะพอเปิดโหมด เอช ดี อาร์ ปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยฉากของเราเนี่ยมาแล้วและตัวของเราเองก็ไม่ได้เป็นออร่าขึ้นมาด้วย อันนี้เป็น เอช ดี อาร์ ที่ใช้ได้เลยนะตอนนี้คือกล้องหน้าหมดเลยถ่ายออกมาเนี่ยเฮ้ยโอเคนะก็ดูแล้วไม่เวอร์ไปแต่สิ่งที่คุณจะรู้สึกตลอดเวลาคือหน้ามันจะเนียนมากอันนี้ก็คือหน้าเนียนกริบเลยก็แล้วแต่คุณผู้ชมนั่นแหละว่าอาจจะชอบหรือว่าไม่ชอบนะส่วนตัวเราก็มีบางครั้งเหมือนกันที่รู้สึกว่าถ่ายแล้วอาจจะยังแบบตังหงิดตังหงิดบ้างแต่โดยรวมก็ยังถือว่าค่อนข้างชอบนะมี เอ ไอ ประมวลผลคุณผู้ชมเนี่ยถ่ายพืชก็ขึ้น plant นะถ่ายตึกโบราณมันก็จะเขียนเลยเป็น ancient building นะก็คือตัวของตึกโบราณนะ ancient building อ่ะนี่หน้าเราใช่ไหมประมาณนี้ละกันเดี๋ยวมาสรุปอีกรอบหนึ่งละกันนี่คือพรีวิวของ Nova สี่คุณผู้ชมตัวนี้สเปคเนี่ยไม่ต้องบอกแล้วคือจัดเต็มแน่ชิปเซ็ตระดับรองท็อปอย่าง Kirin เก้าเจ็ดศูนย์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรม แปด นะเอามันจุดสังเกตละกันนะจุดสังเกตก็คือตัวนี้เนี่ยจะเพิ่ม Memory Card ไม่ได้แล้วก็อัดวิดีโอแบบหกสิบเฟรมไม่ได้ที่เราเห็นเห็นแล้วรู้สึกว่าโอเคคุณอาจจะต้องรู้ไว้หน่อยเพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นคนที่เหมือนมาบอกเล่ามากกว่าเนาะระบบเสียงต่างๆก็ยังมีตัวของ Huawei Tizen เหมือนเดิมนะทุกอย่างก็ยังมาเหมือนเดิมส่วนตัวจอที่เป็นกลมๆตัว Punch Display ตัวนี้เราบอกแล้วว่าถ้าใช้แนวตั้งเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าขัดตานิดๆแต่ถ้าใช้แนวนอนเนี่ยเรากลับไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะกลมกลืนเหมือนกันดีกว่าติ่งตรงกลางนะส่วนเวลาเล่นเกมนะสุดท้ายแล้วก็จะเห็นว่ามันอยู่แน่ๆล่ะถ้าเกิดว่าคุณต้องการ control สมมุติว่าคุณเนี่ยกำลังเดินตัวของ พับจี อยู่อย่างนี้ใช่ไหมคุณเดินเดินอยู่แบบนี้เนี่ยรับรองว่ายังไงมือก็ต้องไปโดนตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณใส่ฟิล์มนะฟิล์มหนาขึ้นเช่นฟิล์มกระจกหรือฟิล์มอะไรก็ตามแต่ถ้าฟิล์มกระจกมันทับไปได้มันก็อาจจะกล้องไม่คมถ้าเกิดมันเว้นเป็นรูล่ะมันก็อาจจะหนาขึ้นมาแล้วก็เป็นรูบุ๋มลงไปได้จริงๆอันเนี้ยสุดท้ายแล้วเราก็คิดว่ามันแลกมาด้วยการที่ขอบมันบางขึ้นแต่การ control เกมต่างๆเนี่ยในละแวกบริเวณนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามีโอกาสโดนตรงนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็เก็บเอาไว้เป็นจุดพิจารณาได้ว่าคุณคิดว่ามันเหมาะคุณหรือเปล่าแล้วคุณล่ะคิดว่า Punch Display ตัวนี้เนี่ยมันโอเคหรือเปล่าแล้ว Nova สี่ ตัวนี้เนี่ยคุณอยากได้หรือเปล่าชอบหรือเปล่ากับราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนี่คือ Huawei Nova สี่ นั่นเองสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลแล้วกันนะคุณผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ยมือถือของเราเนี่ยพัฒนาเป็นอย่างไหนนะบ้างปี สองพันสิบเก้า ก็คงเป็นเทรนด์นี้เนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะตัวนี้จอสวยใช้ได้เลยแล้วก็เรื่องของกล้องเนี่ยค่อนข้างดีเลยแหละเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ถึง flagship แต่ถ้าลองลงจาก flagship ก็ตัวนี้เลยรวมถึงการออกแบบต่างๆที่เรารู้อยู่แล้วว่าการไล่สีแบบนี้เนี่ยหัวเว่ยนั่นแหละเป็นผู้นำนะอาจจะจับรอยนิ้วมือง่ายไปนิดนึงนะคุณผู้ชมนะเช็ดๆด้วยมือเนี่ยก็ออกแล้วเนี่ยเนี่ยเอามือลูบๆหลุดแล้วเนี่ยคุณผู้ชมอ่าประมาณนี้โดยส่วนตัวเราค่อนข้างจะชอบนะคือเรากลับคิดว่าตอนแรกคิดว่า Punch Display มันจะน่าจะเป็นแบบอุปสรรคมากกว่านี้แต่ว่าพอมาถึงตรงนี้เนี่ยเราบอกได้เลยว่าเออเราชอบมากกว่าตอนเป็นติ่งเยอะเลยนี่คือ Huawei Nova สี่ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลำลาไปแล้วนะคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องของเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางรายการ StepGeek กดกระดิ่งด้วยล่ะไม่งั้นคลิปใหม่มาไม่แจ้งเตือนนะจ๊ะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะจ๊ะบ๊ายบาย